สวัสดีครับ พบกับรายการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทฤษฎีดนตรีตะวันตกขั้นพื้นฐานบายธนกร กับผมนายธนกร วาจะเสนครับ วันนี้พบกันเป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ กับเรื่องโสตทักษะ ก่อนที่นักดนตรีจะเล่นดนตรีเข้ากับจังหวะนั้น พื้นฐานสำคัญอย่างแรกก็คือการปรบมือให้เข้ากับจังหวะนั่นเองครับ สิ่งสำคัญสำหรับนักดนตรีนะครับ นั่นก็คือเมโทรนอมนั่นเองครับ เมโทรนอมนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องกำหนดความเร็วของเพลงนะครับ ว่าจะให้เล่นเร็วหรือเล่นช้า เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะครับ มันก็คือเสียงของเมโทรนอมนั่นเอง ซึ่งเมโทรนอมเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นไปเรื่อยๆ เหมือนเราปรบมือไปตามจังหวะนั่นเอง อันนี้ก็คือเสียงของจังหวะหลักนะครับ เมโทรนอมเนี่ยมันจะแบ่งได้สองจังหวะ นั่นก็คือจังหวะตกกับจังหวะยก คือยังไง เสียงตอกเนี่ยจะจะเป็นจังหวะตกนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือพอจังหวะตกเนี่ยก็คือเสียงที่มันกระทบกันนั่นเองครับ เป็นเรียกว่าจังหวะตก อีกจังหวะหนึ่งนั่นก็คือจังหวะยกนั่นเองครับ จังหวะยกเนี่ยมันจะไม่มีเสียง ซึ่งจังหวะตกกับจังหวะยกเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ มันเอาไว้สำหรับโน้ตพวกเขบ็ตหนึ่งชั้น เขบ็ตสองชั้นนะครับ ซึ่งมันจะต้องแบ่งซอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกัน โอเคครับ เรามาดูที่ข้อ A กันครับ มันมีทั้งตัวดำและตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ อย่างที่เคยบอกไปใน อี พี แรกๆนะครับว่าเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ยมันก็ซอยลงจากตัวดำมาอีกทีนะครับ ก็เวลาเล่นเนี่ยเราก็จะเล่นทั้งจังหวะตกและจังหวะยกนะครับ ถ้าตัวมันติดกัน ส่วนตัวดำนะครับ มันก็จะเล่นตามจังหวะของเมโทรนอมเลย หนึ่ง สอง พร้อมและไปและเรียบร้อยครับ อย่างข้อ B นะครับ มันก็จะเริ่มมีความยากขึ้นมานะครับ อ่า มันก็จะเริ่มมีตัวหยุดเข้ามา มันก็จะเริ่มมีตัวเขบ็ตสองชั้นเข้ามานะครับ ซึ่งตัวหยุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวโน้ตเหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่มีเสียงก็ตาม มันก็จะเท่ากับตัวดับนั่นเลยครับ แต่แค่ไม่ตบมือในจังหวะหยุดนั่นเอง ส่วนตัวเขบ็ตสองชั้นนะครับ ตัวเขบ็ตสองชั้นเนี่ย มันก็จะลดทอนมาจากลดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวเขบ็ตสองชั้นนะครับมันมีทั้งหมดตรงเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยมันมีทั้งหมดสองตัว เราก็จะเล่นในจังหวะยกทั้งหมดสองตัวนะครับ ส่วนเขบ็ตสองชั้นกรุ๊ปนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่ตัว เราก็จะแบ่งให้มันเล่นเท่าๆกันนะครับ ก็คือจังหวะตกเล่นสองตัว จังหวะยกเล่นสองตัวนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกรุ๊ปนี้เลยครับ อารมณ์เดียวกัน หนึ่ง สอง พร้อมและไปและ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ข้อ C นะครับ จากเดิมนะครับที่เป็นตัวหยุดตัวดำนะครับ ก็จะมีการ เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าก็เยอะพอสมควร หยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ มันก็คือเท่ากับตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเลย แต่แค่เป็นตัวหยุดนะครับ จังหวะนี้นะครับก็จะได้เป็นตัวตก ส่วนห้องนี้นะครับที่จะดูแปลกตานั่นก็คือห้องนี้นะครับจะเล่นจังหวะยกทั้งหมดเลย นี่ก็ตัวหยุดนะครับก็จะมา แทนที่ตัวตก ส่วนตัวยกนะครับก็จะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น ก็เท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ยเราก็จะเราก็จะเล่นตัวยกนั่นเอง พร้อมและไปและ เรียบร้อยครับ ทุกครั้งที่เราฝึกการปรบมือนะครับ เริ่มแรกเลยเราควรจะฝึกการปรบเท้าไปด้วย การปรบเท้านะครับ ก็จะฝึกตามจังหวะเมโทรนอมนะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่สามารถ จะแพนกล้องไปที่เท้าผมได้นะครับ โอเคครับ เรื่องถัดมาในการฝึก Ear Training นะครับ ก็คือการฝึกร้อง แบบฝึกหัดที่ผมจะนำมาใช้นั้นก็คือการฝึกหัดของโคดายนะครับ สามสามสาม ซึ่งแบบฝึกนี้นะครับก็จะเป็นของคุณ ซอลตันโคดายนะครับ ซึ่งเป็นนักดนตรีชาวฮังการี ที่ได้แต่งแบบฝึกหัดนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเขาคนนี้นะครับ ก็จะมีคนอื่นแต่งขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาของแบบฝึกโคดายสามสามสามนั่นเอง ซึ่งโคดายสามสามสามเนี่ยก็จะฝึกเรื่องของการร้องนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือการฝึกเรื่องของการ move do การ move do เนี่ยก็คือการที่เราท่องโดเรมีฟาซอลเนี่ยแต่อยู่ในคีย์อื่นนะครับ เช่น อย่างเช่นคีย์ A เนี่ยครับ อย่างเช่นคีย์ D คีย์ D แล้วคีย์ D เนี่ยแล้วก็เราก็จะเริ่มที่ตัวเรใช่ไหมครับ เรมีฟา เรมีฟา sharp ซอล อย่างเงี้ยนะครับ แต่เวลาเรา move โดเนี่ยเราก็จะท่อง โดเรมีฟาซอลไปอย่างนี้นะครับ เป็นการที่ทำให้เราสามารถร้องได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเอาง่ายๆนะครับ มันก็คือการร้องเนื้อร้องแค่นั้นเอง ไอ เอาง่ายๆนะครับ มันก็คือการร้องเนื้อร้องนะมันก็เป็นแค่เนื้อร้องนั่นเองนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยก็จะอยู่ในตามคีย์นั้นๆเลย โอเคครับ เรามาดูโคดายข้อแรกกันดีกว่าครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ที่เขียนกำกับไว้ก็คือให้ร้องโน้ตตัวแรกเป็นโด โน้ตตัวที่สองเป็นเรนะครับ อ่า โน้ตในบรรทัดห้าเส้นเนี่ย จริงๆแล้วมันคือโน้ตตัวเรนะครับ ตัวตัวนี้ก็คือโน้ตตัวมี อ่า เดี๋ยวผมจะกดโน้ตตัวเรนะครับ เราก็จะร้องเป็นตัวโดแทน โด โน้ตตัวที่สองนะครับ มันคือตัวมี แต่เราก็ร้องเป็นตัวเรแทน เร แค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมจะเปิด metronome ไว้ที่ หกสิบห้า นะครับกำลังดี อ่า เราก็จะมาเริ่มร้องกันเลยนะครับ พร้อมและไปและโด เร เร โด เร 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 โด โด เร โด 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 จบแล้วครับข้อหนึ่ง มาต่อกันที่ข้อที่สองกันนะครับ พร้อมและไปและโด เร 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 โด โด เร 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 โด เร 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 โด เร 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 โด เร เร โด โด ข้อที่สามกันครับ พร้อมและไปและโด โด โด เร โด เร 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 โด เร โด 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 เร โด เร โด เร เร โด โด ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการฝึกเรื่องของจังหวะนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อเก้ากันครับ พร้อมและไปและโด โด เร โด เร เร โด โด เร เร โด เร โด เร โด โด ข้อที่สิบครับ พร้อมและไปและโด โด เร โด เร เร โด โด เร เร โด เร โด เร โด โด ข้อที่สิบเอ็ดกันครับ พร้อมและไปและโด เร โด โด เร โด เร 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 โด เร เร โด เร โด โด โอเคครับ อันนี้ก็ส่วนข้อที่ยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นการ move โดเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ก็จะกำหนดเป็นสามตัว ตัวแรกก็จะร้องเป็นตัวโด ตัวที่สองก็จะร้องเป็นตัวเร ตัวที่สามก็จะร้องเป็นตัวซอนนะครับ พร้อมและไปและโซ โซ เร เร โด โด โซ โด โซ โซ เร เร โด โด เร โด ข้อที่ยี่สิบสองครับ พร้อมและไปและโด โด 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 โซ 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 โด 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 โซ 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 เร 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 โซ โซ โด โด การฝึก Ear Training อีกอย่างหนึ่งนะก็คือการฝึกร้องสเกลนั่นเองนะครับ การร้องสเกลเนี่ยก็จะมีทั้งสองอย่างนั่นก็คือการร้องสเกลแบบ major กับแบบ minor เรามาดูแบบ major กันก่อนครับ โด โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด พอเราร้องสเกล C ได้เนี่ย เราก็จะเพิ่มคีย์สูงขึ้นไปทีละเซมิโทนนะครับ โดยก็จะใช้การ move C นั่นเลยครับ อย่างเช่น โด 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 เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด อันนี้ผมร้องสเกล C sharp major นะครับ ก็จะ move โด ก็จะร้องเป็นตัวโดแทน จากถัดจาก C sharp ก็จะเป็น D นะครับ โด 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 เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด อย่างนี้นั่นเองครับ การร้องสเกลในทาง minor นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอีก สาม แบบ นั่นก็นั่นก็คือ natural minor harmonic minor แล้วก็ melodic minor เรามาดูแบบแรกกันก่อนครับ แบบแรกนะครับ ผมก็จะร้องในคีย์ C minor นะครับ ก็จะใช้ในการ move โดเหมือนกัน แต่ก็จะแต่อันนี้น่าจะเป็นการ move ลาแทน ก็จะเป็น ลา ลา ที โด เร มี ฟา โซ ลา โซ ฟา มี เร โด ที ลา ลา ที โด เร มี ฟา โซ ลา โซ ฟา มี เร โด ที ลา อีกแบบนะครับก็คือ harmonic minor harmonic minor นะครับ โครงสร้างมันตัวที่ เจ็ด ก็จะสูงขึ้นครึ่งเสียงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลาทีโดเรมีฟาซีลาซีฟามีเรโดทีลา ลาทีโดเรมีฟาซีลาซีฟามีเรโดทีลา การร้องแบบ Melodic Minor นะครับ ตามโครงสร้างที่เคยบอกไปนั่นก็คือตัวที่ หก กับตัวที่ เจ็ด มันก็จะติด sharp ขึ้นครึ่งเสียงนะครับ มันก็จะกลายเป็น ลา ลาทีโดเรมีฟีซีลา ลาทีโดเรมีฟีซีลา ขากลับก็จะเหมือนเดิมครับ ลาโซฟามีเรโดทีลา ลาทีโดเรมีฟีซีลาซอนฟามีเรโดทีลา แบบนี้เองครับ เรื่องต่อมาที่เราจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการทำแบบฝึกหัดครับ โดยทำจาก ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกจิวเวลรี่ ดอท เน็ต นะครับ อันนี้นะครับก็คือแบบฝึกหัดการฟังเสียงตัวโน้ตนะครับ โดยที่อันล่างสุดนะครับก็คือ reference note จะเป็นโน้ตตัว C นะครับ ก็ให้โน้ตตัว C มา เป็นพื้น ส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นโน้ตที่เขาจะถามว่าตัวนี้คือโน้ตเสียงอะไรนั่นเอง ดา ดา โด เร โด นา ดา ดา เราก็จะใช้เปียโนช่วยนะครับ ก็จะเป็นไล่เป็นคู่ครับ ดา นา ดา นา ดา นา ก็คือตัวฟา โด โด โอ้ อันนี้ unison ครับ ดา นา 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 ตัวซอ นา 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 ดา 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 นา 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 ตัวที นา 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 อ้าว ผิด ดา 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 โน้ตตัวซอ การฝึก ear training นะครับ ก็มันก็ถือว่าเป็น พรสวรรค์อย่างหนึ่ง บางคนที่เกิดมาแล้วสามารถฟังเสียงได้ สามารถแยกแยะได้ สามารถแยกแยะเสียงใดเสียงหนึ่งได้นี่ถือว่าเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีเหมือนกัน ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฟังสเกลนะครับ ก็จะโจทย์เนี่ยก็จะให้เสียงของ สเกลมาสักสเกลหนึ่งแล้วให้เราตอบว่าเป็นสเกลไหนนะครับ ระหว่าง Major Natural Minor Harmonic Minor แล้วก็ Melodic Minor นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกดีกว่าครับ ลาทีโดเรมีฟาซีลา โดเรมีฟาโซลาทีโด โดทีโดเรมีฟาซีลา ลาทีโดเรมีฟาซีลา ลาทีโด โดเรมีฟาโซลาทีโด ผมว่า major นะ ลาทีโดเรมีฟา ลาทีโดเรมีฟีซีลา ลาทีโดเรมีฟีซีลา อ้าวไม่ใช่เฉย ลาทีโดเรมีฟาโซลา อ่ะ natural minor ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ครับ เรื่องสุดท้ายนี้ก็คือการฟังขั้นคู่นี่เองครับ โดยโจทย์เนี่ยครับก็จะให้มาสองเสียง เล่นทีละเสียง แล้วให้เราตอบว่ามันห่างกันเท่าไหร่นั่นเอง โดยเราก็ต้องหาตัวแรกให้เจอก่อนนะครับ มันก็จะง่ายขึ้น ตังตัง ดาดา ดาดา คู่เจ็ด ดาดา ดา ดัง ดา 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 คู่สี่ ดา ดา คู่สาม คู่สี่ ดา ดา คู่สอง คู่หก ส่วนตัวผมนั้นก็ ก็จะฟังไม่ค่อยแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็จะใช้ตัวช่วยในการพึ่งพานะครับ โอเคครับ นี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน อี พี ที่หกนะครับ ในเรื่องโสตทักษะหรือ Ear Training นะครับ ถ้าชอบคลิปให้ความรู้ดีๆทางดนตรีแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาถึง อี พี นี้ ซึ่งรายการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทฤษฎีดนตรีตะวันตกขั้นพื้นฐานบายธนกรกับผมนายธนกร วาจเสน ก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ